บายช็อตโดนนอกขอบใครมันยิงเราวะ มีปัญหาบ่เฮียฮะมีปัญหาบ่ฮะมีปัญหาบ่ เครื่องอะไรฮะ นั่นแน่ มีเครื่อง
อย่างยิงไผถือค้นมาเลยเนี่ย อ่า
เฮ้ยนกอินทรีบินมายิงมัน
ผมเห็นถึงนี่นะ
ซอยอย่างเดียว ซอยอย่างเดียว อย่าหลบสิหนูออกมา เอาเด้ เอาเด้
สวยครับสวย
ก็มาดิครับมาเด้
ไปไปไล่ฆ่าไปไล่ฆ่าไอ้นี่
เราจะถล่มให้ทะลุยังไม่หยุดยั้งตรงนี้แหละครับ <laughs> อยู่ฐานก่อน ด่านมันแคบเดี๋ยวรอเปิดก่อน
รอยิงอย่างเดียว
มาเก่าโชว์ของสองคนนี้จะโชว์ของในด่านนี้ได้หรือเปล่ามาดูกันครับ
ผมใส่แค่โหลดเดียวแค่นั้นน่ะ ไม่โดนสักคัน
<laughs> หลบแบบดิจิตอล
มันจุกเก่งมากเลย
เอ้ยโอ้โหไม่โดนเลย
เออมันทำบุญอะไรวะ
เอ้ย โดนแต่บ้านเลยอ่ะ
โอ้โหยอมใจ
ไอ้โดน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  บายช็อตโดนนอกขอบใครมันยิงเราวะ มีปัญหาบ่เฮียฮะมีปัญหาบ่ฮะมีปัญหาบ่ เครื่องอะไรฮะ บอกห้าหนี นั่นแน่ มีเครื่อง
อย่างยิงไผถือค้นมาเลยเนี่ย อ่า
เอาไหมหาตัวไหมต่อยแม่งเลย ไอเดี๋ยวมาตรงกลางมามาตรงนี้มาเปิดเจ๊ซอยมาตรงนี้
ยิงมันยิงคนเคียนแต่มันโดนผมเมื่อกี้อ่ะ
มันยิงหมดแล้วตอนนี้เมื่อกี้เห็นมันยิงกันหลายคน โอ้ ที่หนึ่งเฮฟวีอ้าวตีราคาบัง อีไม่เข้าเฮ้ย อ๋อบนแตกเสือเลยเอ้าอะไรวะเนี่ย ผมถอยกันนะไปกันบ้านกัน
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน จะได้แบบช่วยกันแบบรัวๆเลย
โอเค
แยกกันเราตายรวมกันเราอยู่
เรา เราจะมาทำตัวเป็นเก่าโชว์ของกันครับ
เลือดมันน้อยไปคันเนี้ย
นาทีห้าเนาะ
โอ้ยที่ห้าอย่างน้อยก็ต้องประมาณห้าร้อยดี สี่ร้อยเจ็ดสิบ
พอดีคำของ เค วี ทู เลยนะเนี่ย
โอ้ย เค วี ทู ต่อให้เลือดหกร้อยยังหายอ่ะ น่าจะเจ็ดร้อยนู่นโอ้มาตาผมดีอยู่เนี่ยผมใส่เคลือบผิวเลนมาเนี่ย
บุ้ย สุดยอดอ่ะดูแล้ว เดี๋ยวซอยต่อ เฮ้ยนกอินทรีบินมายิงมัน
เนี่ยผมผมถึงนี่นะผมเห็นถึงนี่นะ
ซอยอย่างเดียว ซอยอย่างเดียว อย่าหลบสิหนูออกมา เป็นไงล่ะ เพื่อนแกโดนฆ่าซอยไปแล้วหนึ่งตัวเอ้ยคีวันมา
เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาดิ เอาเด้
สวยครับสวย
ก็มาดิครับมาเด้
ไปไปไล่ฆ่าไปไล่ฆ่าไอ้นี่มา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 
ไอ้ไหนไอ้ไหน โอเคกำลังไปกำลังไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนไปไหน ก็มาดิครับ
โอ้
ก็มาดิครับโอ้อ้าวโอ้ยเสียแทนไม่น่าเลย
โหต้องเป็นบุญคุณนะเนี่ยอุตส่าห์ลอกกระสุนให้เนี่ย
<laughs> คุณเก่าโซของ
สองนัดเลยเนี่ย นัดแรกโดนมาสามร้อยแปดเนี่ยโอ้เจ็บปวดรวดร้าวเลยเนี่ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบ อ๋อมันใช้ลูกหัวระเบิดแล้วครับ
ใช่ครับมันรู้ไงว่าเป็นเราอ่ะมันเลยแบบเอาระเบิดเจาะเลย มันบางแน่คันเนี้ยโคตรบางเลย
เพราะ บอก ไม่รู้ว่าเนี่ยว่าเราระบาดไหน
นี่มีโอกาสชนะอยู่เนี่ยเหมือนเดิมอะคุณเคน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมได้อยู่ได้อยู่ผมจะพยายาม
เนี่ยเพื่อนมันเก็บคิวได้อยู่เนี่ยไม่งั้นก็ไล่ฆ่าเลยครับผมว่าเนี่ยแบบร้อยเอาอ่ะ
ชิวๆอยู่ตรงกลางโอเคได้อยู่ได้ได้อยู่ ไอ้ต็อกทูดอ
ปักตอกตอกเนี่ยมันเห็นเพียงยังวะ
บอกไก่บอกไก่ต็อกไหม
มาแล้วเรียนคือยังคุณเก่งว่าเรียนขั้นไงว่าได้เด้อโดนด้านทะเลซ้ายหลด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสามคันเอง นั่นน่ะเจอแล้วเนี่ย ชิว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 
ไอ้ชิวชิว
ฮัตชิวฮัตชิวไป
อู้จอแม่นมากอู้ย
<laughs> เออจอนอย่างโหดอ่ะ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดอ้าว
สู้แปดเนาะสู้แปดบอกเลยสู้แปดเนี่ยโคตรโหดอ่ะมันแม่นมากเลยนะสู้แปดอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 รถผมเป็นรถ <laughs> อย่างนี้จะไปทำงานไม่ได้ต้องรอก่อนอ้าว
ลงไปแล้วมันลงไปแล้วเออนั่นเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วเออ
สวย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 
มันไปเอาไปเอาคันเล็กก่อนนะ พี่ลงตรงนี้ก็ได้นั่น
จะยิงให้ได้เอาเอาเอากัน
เฮ้ยกระสุนไม่ตกเข้านั่นน่ะ เห็นนั่นนั่นเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว ในพุ่มไว้ครับในพุ่มไว้ ยิงบ้านหายเลยครับยิงบ้านหายเลย <laughs> ถล่มบ้านเผากระท่อมเลย
ใจเย็นกัน
อีกนัดเดียว เออลงไปฆ่าเลยมันเนี่ยเชอร์ชิลเนี่ย เห็นไหมอยู่ข้างล่างเนี่ยสองนัดหาย เออ เรียบร้อย ไปเก็บจอน อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว <laughs> อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> นั่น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  เออ
โอ้ยมันขึ้นมาตายวะโอ้ยเข้าแค่เก้าสิบแปดทุเรศวะ
ไปไปวิ่งไปครับ ปล่อยให้พวกนั้นเก็บไปเราไปเก็บคันนี้ โอ้หกคิวเนี่ย Top Gun แล้ว Top Gun แล้ว
อ๋อ
Top Gun อยู่ตรงหน้าแล้ว Top Gun อยู่ตรงหน้าแล้วเร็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 วดักหน้าเลยดักหน้าเลย เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมาแย่งเอาก่อนนะรีบเลยรีบเลย
มามือนี่พยานผีดอกเด้อมามือนี่พยานผีดอกเด้อก็ยังเจออย่างพอละมาหรือว่าเดือผี
เออปุ่มหาย หาเลยนะบอกไม่เอาอย่างเงี้ยนะแบบนัดเดียวหายไม่เอานะ
ไม่ได้สิ
พี่ไอ้ต๊อกต๊อกมันก็ได้ Top Gun ว่ะหกคิวเหมือนกันน่ะ
เอ้ยยอมไม่ได้แล้วเอา
นั่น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 
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
Target locked.
เอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย นัดเดียวเองเหรอวะโอ้ โอ้ยเดี๋ยวจับหาตำนานอีกแล้ว
ไม่ว่าไหนมันเลยลูกปอปอเตี๋ยฮะ
เฮ้ย นึกว่านัดเดียวจะหายลูกหัวระเบิด
เล่นลูกอะไร โอ้
โหลดนานเยอะ
ไม่ไงมันเล่นใส่ข้างพอดีไง
อุ้ยจะได้อ้าวอ้าวตายตัวนู้นเลยเอาอุ้ยรอด
เกือบตายมึงไม่ถ้าโดนเต็มลำตายนะเมื่อกี้
อ้าวยิงว่าวอีก อุ้ยเสียดาย เออเออชนะ โอ้สาจะไปแบบเทพ
มาแล้ว
อุ้ย
โอ้ยผิดอีเบียเดี๋ยวเดี๋ยวโดนระวังตูมตายนัดเดียวด้วยงานได้ดี
โอ้ฮาเลยอ่ะ
โอ้ยได้ตังค์มาใช้อยู่สามหมื่นหก
โอ้ยต้องสามหมื่นหกหรอผมแค่สามหมื่นเอง
<laughs>